สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากรายการ The Close ของ Bloomberg Television ค่ะ ที่ออกอากาศไปเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกันค่ะ ดูภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐตอนปิดตลาดว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวในกลุ่มเทคที่เกี่ยวกับ Nvidia ค่ะ แล้วก็ปัจจัยอื่น ๆ อย่างเรื่องสงครามการค้า ภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจจะกระทบการลงทุนนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยดีกว่าค่ะ ดูเหมือนว่าเอิ่มตลาดโดยรวมนี่จับจ้องไปที่ผลประกอบการ Nvidia เลยนะคะ NASDAQ นี่แทบไม่ขยับเลย ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็พยายามจะลง แต่ก็เหมือนมีแรงซื้อกลับเข้ามา
ครับผม
ข้อมูลจากตลาด Options เนี่ยเขาบอกว่านักลงทุนคาดการณ์การเคลื่อนไหวของหุ้น Nvidia แค่ประมาณ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์เอง ซึ่งเอ่อถือว่าน้อยกว่าครั้งก่อนๆเยอะเลยนะคะ อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ หรือว่าความไม่แน่นอนมันลดลงแล้ว
ครับ คือประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ แม้ว่า Nvidia จะเป็นเหมือนศูนย์กลางจักรวาล เอ ไอ ตอนนี้ แล้วก็เป็นบริษัทใหญ่อันดับ สอง ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เลยนะ แต่ข้อมูลย้อนหลังเนี่ย ชี้ว่ามันมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า decoupling เกิดขึ้น
Decoupling หมายถึงแยกตัวเหรอคะ
ใช่ครับ คือการเคลื่อนไหวของหุ้น Nvidia เนี่ย มันเริ่มแยกตัวออกจากทิศทางตลาดโดยรวมมากขึ้น ในช่วง เจ็ด จาก แปด ครั้งหลังสุดที่มีการประกาศผลประกอบการเนี่ย หุ้น Nvidia เคลื่อนไหวสวนทางกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เลยครับ
อ๋อเหรอคะ น่าสนใจจัง
ซึ่งเอ่ออันนี้อาจจะมองเป็นสัญญาณบวกต่อสิ่งที่เรียกว่า market breadth หรือว่าการกระจายตัวของตลาดโดยรวมก็ได้นะครับ
หมายความว่าตลาดอาจจะไม่ได้พึ่งแต่หุ้นใหญ่ไม่กี่ตัวในการขับเคลื่อนแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ คือถ้าการนำตลาดมันกระจายไปสู่หุ้นตัวอื่น ๆ มากขึ้น ไม่ใช่แค่เทคยักษ์ใหญ่ไม่กี่ตัว มันก็เป็นสัญญาณที่ดีต่อสุขภาพตลาดในระยะยาว
อืม เข้าใจค่ะ แล้วนอกเหนือจากกลุ่มเทคโนโลยีล่ะคะ มีสัญญาณอะไรจากภาคส่วนอื่นที่น่าสนใจบ้างไหมคะ ในข้อมูลนี้
มีครับ มีสัญญาณบวกมาจากกลุ่มค้าปลีกอยู่เหมือนกัน
ค้าปลีกเหรอคะ
ครับ ผลประกอบการของ Abercrombie and Fitch Macy's และก็ Dick's Sporting Goods เนี่ย ออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียว
โอ้ จริงด้วยค่ะ เห็นข่าวแวบ
ครับผม มันก็สะท้อนว่าเอิ่มการใช้จ่ายของผู้บริโภคในสหรัฐเนี่ย ดูเหมือนจะยังแข็งแกร่งอยู่นะครับ ซึ่งปัจจัยนี้แหละครับ อาจจะเป็นตัวช่วยหนุนให้ตลาดโดยรวม หรือหุ้นกลุ่มอื่น ๆ ฟื้นตัวในวงกว้างขึ้นได้
ๆ แต่ก็มีข้อมูลอีกด้านเหมือนกันนะคะ ที่ชี้ว่า ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบถ่วงน้ำหนักเท่ากัน หรือที่เรียกว่า Equal Weight เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยค่ะ
ครับ
ตัวเนี้ยมันให้น้ำหนักหุ้นทุกตัวเท่ากันหมด ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ตัวนี้ยังคงให้ผลตอบแทนต่ำกว่าหรือ underperform ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบปกติ ที่ถ่วงน้ำหนักตามมูลค่าตลาดอยู่นะคะ
อืม ใช่ครับ ประเด็นนี้ก็ยังเป็นจริงอยู่
มันก็เลยดูเหมือนว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วการนำตลาดยังกระจุกตัวอยู่ในหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่อยู่ดีหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ คือการกระจายตัวของตลาดหรือ Market Breadth ที่เราคุยกันเมื่อกี้ยังถือเป็นความท้าทายอยู่ครับ แม้จะมีสัญญาณบวกจากค้าปลีกเข้ามาบ้าง แต่ภาพรวมใหญ่ ๆ เนี่ย หุ้นเทคใหญ่ ๆ ก็ยังเป็นตัวขับเคลื่อนหลักอยู่ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ข้อมูลยังชี้ให้เห็นได้ว่าหุ้นนอกสหรัฐ โดยเฉพาะในยุโรป อาจจะเริ่มมีความน่าสนใจมากขึ้นครับ
หุ้นยุโรปเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
คือหุ้นยุโรปเนี่ยมักจะมีสัดส่วนของ value stocks หรือหุ้นคุณค่าสูงกว่าตลาดสหรัฐนะครับ
อ๋อ หุ้นที่ราคาถูกกว่าพื้นฐาน
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ประกอบกับปัจจัยเรื่องค่าเงินดอลลาร์ที่มีแนวโน้มอาจจะอ่อนค่าลงได้ บวกกับความไม่แน่นอนด้านนโยบายในสหรัฐเอง ก็อาจจะผลักดันให้นักลงทุนเริ่มมองหาทางเลือกอื่นๆ นอกสหรัฐมากขึ้นครับ
เข้าใจค่ะ ทีนี้ถ้ามองไปที่ความเสี่ยงบ้างล่ะคะ ข้อมูลยังพูดถึงเรื่องเดิมๆอยู่ไหมคะ อย่างเรื่องภาษีการค้าหรือว่าหนี้สาธารณะสหรัฐ
โอ้ ยังเน้นย้ำอยู่เลยครับ เรื่องความกังวลเกี่ยวกับภาษีการค้าหรือ tariff เนี่ยยังเป็นประเด็นร้อนอยู่
อืม
แล้วก็เรื่องการขาดดุลงบประมาณมหาศาลของสหรัฐ อันนี้ก็เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างระยะยาวเลยครับ
แล้วมีประเด็นใหม่ๆ เพิ่มเติมไหมคะ
มีรายงานที่น่ากังวลนิดหน่อยจาก Financial Times ครับ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่สหรัฐอาจจะจำกัดการขายซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการออกแบบชิปให้กับจีน
อ้าว จริงเหรอคะ กระทบใครบ้างคะเนี่ย
หลักๆ ก็อาจจะกระทบพวกบริษัทอย่าง Cadence Design System หรือ Synopsys นะครับ ที่ทำซอฟต์แวร์พวกนี้โดยตรง
โห อันนี้น่ากังวลนะคะ สงครามเทคโนโลยีดูจะยังไม่จบง่าย
ใช่ครับ ส่วนเรื่องภาษีการค้าเนี่ย เอาจริง ๆ ตลาดอาจจะดูเหมือนมองข้ามความเสี่ยงนี้ไปบ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะอาจจะเริ่มคุ้นเคยกับรูปแบบเดิม
ๆ รูปแบบเดิมๆ แบบไหนคะ
ๆ ก็คือมีการประกาศขู่ว่าจะขึ้นภาษี แล้วก็อาจจะมีการเจรจาผ่อนผันหรือ delay ออกไป อะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ เหมือนเล่นเกมวัดใจกันไปเรื่อย
แต่ยากจริง ๆ ครับ มันส่งผลกระทบต่อตลาดพันธบัตรโดยตรงเลย แล้วก็อาจจะล่ามมาถึงตลาดหุ้นได้ มีมุมมองจาก ซี อี โอ ของ Genco Shipping and Trading ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทขนส่งสินค้าเทกองรายใหญ่
ค่ะ เขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็สะท้อนภาพคล้าย ๆ กันครับ คือ หนึ่ง เศรษฐกิจจีนดูจะชะลอตัวลง สอง ผลกระทบจากภาษีการค้าโดยเฉพาะกับสินค้าเกษตรของสหรัฐ และ สาม ปัญหาเรื่องการขนส่งในทะเลแดง ที่ถึงแม้จะซาซาไปบ้าง แต่ก็ยังทำให้ต้นทุนการขนส่งสูงอยู่ครับ
อืม ปัจจัยเสี่ยงรอบด้านเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
งั้นเราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่อง เอ ไอ กันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นในข้อมูลพูดถึงเยอะเหมือนกัน
ครับ เอ ไอ นี้มาแรงจริง
มีตัวอย่างการนำ เอ ไอ มาใช้จริงที่น่าสนใจไหมคะ
ๆ มีครับ อย่างบริษัทชื่อ Creatify เขาใช้ เอ ไอ Avatars ช่วยอธิบายคำตัดสินของศาลให้เข้าใจง่ายขึ้น หรือเอาไปใช้ในการทำการตลาด
โห สร้างสรรค์ดีนะคะ
หรือมุมมองของคุณเจฟฟรีย์ แคทเซนเบิร์ก อดีตผู้บริหารดิสนีย์และ DreamWorks นะครับ
ค่ะ
เขามองว่า เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะมาแทนที่มนุษย์ซะทีเดียว แต่เป็นเครื่องมือที่จะมาช่วยขยายศักยภาพของมนุษย์มากกว่า เหมือนเป็นผู้ช่วยที่เก่งมาก
อืม มองแบบนี้ก็ค่อยใจชื้นหน่อยค่ะ
ๆ แต่ประเด็นนี้มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญอื่น ๆ ตามมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องกรอบกำกับดูแล หรือ guardrails ของ เอ ไอ
ใช่ค่ะ เรื่องลิขสิทธิ์ความน่าเชื่อถืออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ข้อมูลก็ชี้ไปในทิศทางนั้น คือถึงแม้เทคโนโลยี เอ ไอ อย่าง วี อาร์ ทรี ของ Google หรือโมเดลใหม่ๆ จาก OpenAI เนี่ย มันจะพัฒนาไปเร็วมากๆ มาก ๆ เลยก็ตาม
ค่ะ เร็วแบบก้าวกระโดดเลย
แต่มันก็ยังต้องการการควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็เอ่อสุดท้ายแล้วมนุษย์ก็ยังต้องเป็นศูนย์กลางในการตัดสินใจอยู่ดีครับ
แต่โอกาสมันก็มีเยอะมากจริง ๆ เนาะ
โอ้ แน่นอนครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เอ ไอ กำลังเปิดโอกาสใหม่ๆ แบบมหาศาล ทั้งในแง่ของการเล่าเรื่อง การสร้างคอนเทนต์ การทำธุรกิจ การวิเคราะห์ข้อมูล คือมันแทรกซึมไปเกือบทุกวงการแล้วครับ
ค่ะ แล้วนอกจาก Nvidia แล้วมีผลประกอบการบริษัทอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะในข้อมูลรอบนี้
มีครับ มีไฮไลท์อื่น ๆ อยู่บ้างเหมือนกัน
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อย่าง Salesforce นะครับ ถึงแม้รายได้จะต่ำกว่าที่คาดการณ์ไปนิดหน่อย แต่เขาปรับเพิ่มคาดการณ์กำไรทั้งปีขึ้น ตลาดก็เลยตอบรับในเชิงบวกหุ้นขึ้นไป
อ๋อ โอเคค่ะ
ส่วน Synopsys ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ ว่าอาจจะโดนเรื่องจำกัดการค้ากับจีน แต่ผลประกอบการเขาออกมาดีกว่าคาดนะครับ แม้จะมีแรงกดดันจากข่าวนี้ก็ตาม
อ้าวเหรอคะ แข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม แล้วก็มี อี แอล เอฟ Beauty บริษัทเครื่องสำอาง
อ๋อ แบรนด์นี้กำลังมาแรงเลยค่ะ
ใช่ครับ ผลประกอบการดีมาก การตอบรับเรื่องการขึ้นราคาก็ดี แล้วก็กำลังขยายไปต่างประเทศได้ดีด้วย
ดูดีเลยค่ะ
แต่ก็มีตัวที่น่าผิดหวังหน่อยเหมือนกันครับ คือ เอช พี Incorporated หรือ Hewlett Packard นะครับ
เอช พี เหรอคะ เป็นไงบ้าง
เขาพลาดเป้ากำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ไปนิดหน่อย แล้วก็มีการปรับลดคาดการณ์ทั้งปีลงด้วย หุ้นก็เลยปรับตัวลงไปครับ
อืม ก็มีทั้งดีและไม่ดีปนกันไปนะคะ
ครับ เป็นปกติของช่วงประกาศผลประกอบการครับ
ค่ะ งั้นโดยสรุปแล้วสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ก็คือ ภาพของตลาดที่กำลังเอ่อเฝ้ารอสัญญาณชี้นำจากยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีอย่าง Nvidia นะคะ
ครับ
รออย่างใจจดใจจ่อเลย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีความกังวลเดิมๆแฝงอยู่ ทั้งเรื่องการกระจายตัวของตลาดที่ยังไม่ชัดเจนนัก เรื่องภาษีการค้าแล้วก็ปัญหาหนี้สาธารณะของสหรัฐ
ใช่ครับ ปัจจัยมหภาคพวกนี้ยังกดดันอยู่
แล้วก็มีเรื่องของภูมิทัศน์ เอ ไอ ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ๆ จริง ๆ ซึ่งมาพร้อมทั้งโอกาสมหาศาล แล้วก็ความท้าทายด้านกฎเกณฑ์และจริยธรรมที่เราต้องจับตากันต่อไป
ถูกต้องเลยครับ ภาพรวมเป็นอย่างนั้นเลย แต่มันก็มีอีกประเด็นนะ ที่ผมว่าน่าขบคิดต่อเหมือนกัน
ค่ะ ประเด็นอะไรเหรอคะ
คือพอเราพิจารณาถึงศักยภาพของ เอ ไอ ที่มันพัฒนาไปเร็วมากๆ อย่างที่เราคุยกันเนี่ย ประกอบกับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในเรื่องเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์
ค่ะ
ผมกำลังคิดถึงผลกระทบระลอกคลื่นที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นชัดเจนในตอนนี้ก็ได้นะครับ
ผลกระทบแบบไหนคะ
ผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกจริง ๆ หรือต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความร่วมมือต่างๆ นอกเหนือไปจากแค่ผลกระทบทางเศรษฐกิจ หรือตัวเลขที่เราเห็นกันในตลาดหุ้นนะครับ มันอาจจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นรออยู่ก็ได้
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนคิดและน่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะว่า ผลกระทบที่มองไม่เห็นหรือ second order effect มันจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ น่าติดตามมากครับ
เอาละค่ะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ก็คงต้องขอจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานไอเดียลงทุนด้วยนะคะ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติมก็อย่าลืมพิจารณาสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุน เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใครนะคะ แล้วกลับมาพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่าน